สวัสดีค่ะ ไปดูสวนหย่อมกัน ไปดูสวนหย่อมหน้าบ้านสากันว่ามีอะไรบ้างเนาะหน้าบ้านนะ ปลูกอะไรไว้บ้าง ไปดูใกล้ๆกันว่ามีอะไรบ้าง นี่พริกไทย พริกไทย นี่พริกไทย พริกไทย อันนี้ มันเป็นต้นกล้วยไม้ป่า ชื่ออะไรไม่รู้ มีดอกนะ มีดอก เดี๋ยวให้ดูดอก เปิดน้องเข้ามา นั่นดอก เห็นไหมดอกมันน่ะ ออกช่อดอกแล้วนะ นั่นคือดอกของเขานะ เนี่ยตอนแล้งๆ พอฝนตกแล้วก็จะออกดอกให้อะ สาไม่รู้จักนะว่าต้นไม้กล้วยไม้อะไร ไม่รู้จักอะ ลูกเอามาปลูกไว้ มันจะมีเฟิร์น เฟิร์นสวยสาชอบ ต้นเฟิร์น นี่ค่ะต้นพริกไทย อันนี้ผักแพรว ผักแพรวใช่ไหม ผักอีสานนะ สาก็ใส่ขาให้ ใส่เก้าอี้ให้ ถ้าเราวางพื้นนะมีสัตว์นะ หมาแมวหมูเห็ดเป็ดไก่นะ มันเที่ยวเดินเที่ยว ไม่รู้อะ สาไม่สนิทอะ นี่ต้นช้างแดง ดอกสีแดง ช้างแดงชุมพรเนาะ นี่เขาเรียกหางช้าง ว่านอะไร หางช้างอะไรนี่แหละ อันนี้ต้นช้างแดง นั่นก็ต้นเตยหอม เตยหอม มีหอยเต็มหมดฝนพอฝนตกแล้วหอยออกเต็มหมด กินอะไรก็ว่าเขากินอะไรวะ เขากินอะไรวะ รก มาดูมะกอกต้นนี้ ต้นนิดนึงแต่หลายปีนะ สาหักมันไม่ให้โตเราคอยตัดกิ่งมันนะ มีลูกแล้วจ้า นี่ไง ออกลูกแล้ว อันนี้มะกรูด มะกรูดสองต้นกินกันทั้งซอยอ่ะ คันใครเคยเก็บกันเหี้ยนเตียนลูกมาแล้วแหละ เราอยู่หน้าบ้านแล้วเราทิ้งบ้านบ่อยเนาะเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านถึงอยู่บ้านเขาก็เอาจ้ะ เอาแบบไม่ขอเขาเรียกขโมยว่ะ ใช่ไหม เจ้าบ้านอยู่ก็ไม่ขอขโมยอะสิ มะกรูด เวลาเราทำกับข้าวทำอะไรอะเราไม่ต้องซื้อปลูกไว้หน้าบ้าน ผักแพรว สาชอบกินกับลาบเหนือ กับลาบเหนือ เผ็ดๆร้อนๆอร่อยอ่ะ เนี่ยฝนตกนะเอาดินมาไว้แล้ว เดี๋ยวจะปลูก ไอ้นี่มะกอกใหญ่มะกอกที่กินส้มตำอ่ะ ที่เพื่อนส่งมาให้จาก จังหวัดอะไรอะ ไทยและสาเม็ดมันทิ้งไว้เขาขึ้นจ้ะขึ้น เนี่ยได้หนึ่งต้น เอามาให้ดูสวนหย่อมนิดๆหน่อยๆนะ สวนหย่อมสวนหย่อมหน้าบ้านจ้า บรรยากาศตอนเย็นๆตอนฝนตกด้วยนี่ฝนเพิ่งจะแล้งใหม่ๆเย็นชื่นใจสบายหายห่วง ตรงหน้านี้มันถ่ายไม่ค่อยได้มันฝั่งนู้นก็มีไอ้นี้ มันมีโฆษณาพอถ่ายแล้วมันติดถ่ายแล้วมันติดเราก็ไม่รู้จะทำไง มันถ่ายไม่ค่อยได้ ใครเข้ามาช่องสาสาวใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ ดูหน้าบ้านเนี่ยใครไม่รู้จักต้นพริกไทยนี่คือต้นพริกไทยนะ ไม่ใช่ชาปูเด้อพริกไทยนะนี่พริกไทยนะ พริกไทยเด้อเนี่ยต้นเหมือนใบพลูอะ ต้นก็เหมือนใบพลู แต่ลูกมันเผ็ดค่ะ ใต้ต้นพริกไทยก็มีปลา กระสอน เลี้ยงปลาไว้ ฝากช่องด้วยนะ ให้ดูของเบาๆ วันนี้ของเบาๆ ให้ดูต้นไม้หน้าบ้าน ติดโคนะ แต่ว่าติดในนู้นฝั่งนู้นเดี๋ยวแก้จะแก้ได้ป่ะ